นมัสการครับพระอาจารย์
กราบนมัสการครับอ่าพระอาจารย์มาจากที่ไหนครับ วัดที่ไหนครับ
วัดแต่วัดป่าธรรมจักรทรงธรรม
อ๋อ จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดอุบล
อ๋อ
อำเภอเราเสียโก้
ครับ
ตำบลแพงใหญ่
ครับ แล้วอ่ามีโครงการจะทำอะไรครับที่วัด
ทำการคือพอออกเพิ่นอยากสร้างกุฏินั่นล่ะมันที่มันพังนั่นล่ะ
ครับ
ว่าเพิ่นก็จะเฮ็ดให้บูรณะขึ้นให้เสียพระถอนจรมาก็ได้เข้าพักผ่อนนะ
อ่าครับ
แต่พักปะทุรงมานั่น
อ่า
ก็นั่นล่ะก็จะเฮ็ดให้มันดีให้เพิ่น
อ่า
ให้เพิ่นมาเพิ่นพักก็ย่างย่างผลป่าลงเนาะ
ครับ
พอได้พักพอได้อาศัยนะพอได้เป็นบุญเป็นกุศล
ฮะ อืม
ขอให้ในพุทธศาสนานะ
ครับ
คือกุฏิตอนนี้คือปลวกอะไรกินอย่างเงี้ยเหรอครับ
อ่า
เออ
จะต้องบูรณะใหม่หมดเลย
ทรมานเลย
ครับ
อืม
มันก็จะว่าแต่ว่าแต่ว่าไม่ผู้มีศรัทธาเขาก็สิสร้างเป็นกุฏิจักสองหลังเพิ่นว่าก็จะว่า
ประมาณกี่ปีนะ
อืม
ก็ได้แต่ก็สิมีศรัทธามีเงินเท่านั้นล่ะ
แล้วกุฏิเก่านี่คืออายุประมาณกี่ปีแล้วครับ
แต่แต่ โอ้ยมันก็ตั้งแต่วัดตั้งแต่มิตรพู้นแต่พศ2537พู้น
เจ็ด
อืม
มันก็มันก็พังที่ละบาด
ครับ
มันก็โอ้มันก็หลายกว่าปีแล้วเนาะหลายปีเลย
อืม
ถือว่าบางทีแต่พศอันพศมัน37พู้น
สามเจ็ด
อืม
เออเดี๋ยวนี้มันก็พศ8 68บ่
ครับ
68น่ะ
อืม
อ่ะย้อนกลับ
ก็สิบ
ตอนนี้หลวงปู่อายุเท่าไหร่กี่พรรษาแล้วครับ
ยายได้20พรรษาบวชให้รอเก่ารอเก่าเพิ่นนั่งสมาธิอยู่เพิ่นเข้าไปหา เมื่อเฮานั่งสมาธิเพิ่นก็แกล้งจั่วเพิ่นเห็นโลกมนุษย์นั่งในป่า เมื่อเพิ่นเข้าไปหาเพิ่นก็เลยเจ้าของนั่งสมาธิอยู่เพิ่นขี่เฮลิคอปเตอร์ไป แต่เพิ่นบ่ทันเสียพุ่นว่าเพิ่นก็มาลงต่อหน้าเพิ่นเลยจิตให้ออกไปไหว้เพิ่นว่าสิไปไสขะน้อยเพิ่นว่ามาหาอีหล่าเป็นญาติกันแต่เก่าเพิ่นว่า
อืม
เป็นญาติกันแต่เก่าตัวเป็นจังได๋เชียงแนวเชียงแนวอยู่ขะน้อยโอ้เชียงแนวเชียงแนวเป็นญาติกันเป็นญาติกันเด้อเป็นญาติแต่เก่ากันจังมาหาเพิ่นว่าบาดเพิ่นก็เลยคุยกันซำโดนเติบอยู่ล่ะเมื่อเพิ่นเด้อเด้อขะน้อยเพิ่นก็เลยเมื่อขี่เฮลิคอปเตอร์เมื่อบาดชิ้นหน้าเพิ่นก็มาอีกข่อยที่ข่อยเป็นขาวอยู่ เป็นขาวอยู่นั่งอยู่ในป่า
อืม
เป็นขาวอยู่เพิ่นก็มาชีเทื่อได้เพิ่นมาก็มาแต่ของเก่าอยู่ล่ะสิไปไสขะน้อยมันเข้าสมาธิเนาะเขาเดินจงกรมแล้วนั่งนั่งบาดนั่งเดินจงกรมพูโทพูโทอีกล่ะบาดเพิ่นก็เลยว่า โอ้ว่าซั่นสิไปไสขะน้อยไปเพิ่นเพิ่นแกล้งของเขานั่งลงเนาะเพิ่นแกล้งเพิ่นก็เห็นขี่รถเกิดมาก็มาโลกตะหนาอีก
อืม
สิไปไสขะน้อยว่าซั่นยังว่ามาหาอีกล่ะเป็นญาติกันแต่เก่าตัวไปได้เป็นจังได๋แข็งแรงบ่แข็งแรงอยู่ขะน้อยโอ้ยแข็งแรงอยู่เนาะเป็นญาติกันเด้อเป็นญาติกันเด้อเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยว่ามาบอกกันเพิ่นก็เลยเมื่อคนเด้อเด้อเพิ่นว่าเพิ่นก็ขี่รถมาอีก
อืม
<coughs> บาดนี้เพิ่นก็อันที่สี่ก็มาอีกมาสี่เทื่ออะไรก็เลยบวชให้เพิ่นแต่พ่อสอสอนไว้หาเก้าพุ่นเดี๋ยวนี้มันก็ได้ยี่สิบพรรษา
ครับเอ่อพระอาจารย์ครับ ตอนนี้ที่ที่อยู่ก็คือเป็นสำนักสงฆ์ใช่ไหมครับ
แม่นแม่น
อ๋อ แล้วตอนนี้มีมีพระอยู่กี่รูปครับ
มีอยู่สองรูปกับสามก็เจ้าของ
อืมสาม
เป็นสามรูป
สามรูปอืมแล้วอ่ เขาเรียกว่าจะใช้งบประมาณเท่าไหร่ได้ครับ ที่จะบูรณะตรงเนี้ยครับ
ประมาณ ประมาณเท่าไหร่เนาะอันผู้คนเคยเข้าๆนะคือประมาณเท่าไหร่
โอ้แสนกว่ากว่า
นะ
แสนกว่ากว่าได้
เออแสนกว่าๆนี่ล่ะ
นะครับ
ครับ ก็เดี๋ยว
เนาะ
อ๋อ
ประมาณแสนห้า
เออ
ประมาณแสนห้านะครับ
ประมาณแสนห้า
อ๋อ
แสนห้า
ก็เดี๋ยวเราจะมี
โอ้ก็สบายดีเนาะสบายปิดเป็นบางเปล่าไปสบายดีไม่มีอะไรว่างไม่มีอะไรว่างเปล่าก็ว่าจะปกตินะคือว่าเฮาบ่ได้ยึดมันถือมันในสิ่งต่างนอก
อืม
ก็มาสิก็ว่างว่าว่างไปเรื่อยบ่มีหยัง
อืมครับก็เดี๋ยวถ้าเผื่อใครจะร่วมบุญนะ
ครับ
ก็ติดต่อมีมีเลขที่บัญชีใช่ไหมครับตรงนี้
ใช่ครับ ชื่อบัญชีพระสุวรรณนะครับ พันธราช ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ สาขาบิ๊กซีอุบลราชธานีนะครับ เลขบัญชีนะครับ 938 248 7914 938 นะครับ 248 7914 ครับอ่าเบอร์เบอร์มีเบอร์โทรติดต่อไหมครับของพระอาจารย์ครับ
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยมีชัยชนะปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ความมุ่งปรารถนาสมบัติสมบัตินิพพาน สมบัติเข้าสู่นิพพาน สาธุสาธ
สาธุสาธุสาธุ
ุ
มีจริง
เราเห็นคนขี่จากปากท่อราชบุรี
ๆ อยู่ในหีบข้างในไงครับผมผม
ไม่เคยมากับพวกเราผอ.ฟ้า
อันนี้องค์
แล้วมามามาวันนี้เนี่ยตั้งใจมาเลย